กูโบร์นะครับหลังจากนั้นหลายปีต่อมาก็ได้มีขยายให้กว้างนะครับจนถึงเท่านี้แต่หลุมฝังศพในกูโบร์นี้ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 20,000 หลุม Nah, 20,000 lubang untuk tanah mayat. Nah, ada tanah tiap-tiap tahun ni 7,000 mayat lebih kurang. ในแต่ละปีนี่มีการฝัง 70,000 ศพนะครับในกูโบร์แห่งนี้นะครับแล้วก็วิธีการฝังในหลุมแห่งนี้เนี่ยจะเป็นหลุมแบบละก็คือจะมีห้องด้านล่างนะครับ Ada bilik ด้านบนเนี่ยจะมีฝาเป็นหินบุกโกเป็นปูนบุกโกเตาะ mayat เตาะ mayat อะไรtu lepas tu katuk นะครับจะเป็นแบบเลียชักนะครับ ตัวเดียว ในกูโบร์มาแล้วนะครับมีซอฮาบะห์ที่ฝังอยู่ที่นี่นะครับประมาณ40คนนะครับ40ท่านซอฮาบะห์ที่โด่งดังที่สุดที่มัชฮูรที่สุดก็คือท่านหญิงไซดะห์คอดีญะห์บินตุควัยลิดรอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาคนแรกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถูกฝังที่นี่นะครับอยู่ในรั้วนะครับเป็นกูโบร์ดั้งเดิมนะครับบนนู่นนะครับไม่แน่ใจปกติผู้ชายเขาจะเปิดให้เข้าชมแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเปิดหรือเปล่านะครับ ตัวเดียวจนปัจจุบันนี้มีการขยายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นสองฝั่งในฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้น ก็เป็นกูโบร์มาลาเช่นเดียวกันนะครับทางตรงกลางนี้เนี่ยมีสายรายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในขณะที่ท่านมาจากมะดีนะห์มาเข้ามักกะห์เนี่ยมามักกะฮ์วิธีฮัจญ์เนี่ยนบีก็เดินผ่านทางนี้นะ ในเขตนี้จะเรียกว่าเขตฮุจูนนะครับเขตฮุจูนในกูโบร์มาลานะครับ เวลาที่เรามากูโบร์นะครับก็สุนัตให้เราเนี่ยให้สลามไปชาวกูโบร์แล้วก็ดูอาให้กับพวกเขานะครับเดี๋ยวเรามาให้สลามพร้อมกันแล้วก็อ่านฟาติฮะห์นะครับให้กับพวกเขาแล้วก็ดูอาร่วมกันนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวอ่านตามให้สลามกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
السلام عليكم
ยาอะห์ลัลกุโบร
يا أهل القبور.
อัสสลามุอะลัยกุม
السلام عليكم
ยารกอมิลมุอ์มินีน
يا قوم المؤمنين.
อันตุมุสซาบิกูน
أنتم السابقون
วะนะฮนุลลาฮิกูน
ونحن اللاحقون.
ยัฆฟิรุลลอฮุลานา
يغفر الله لنا
วะละกุม
ولكم.
อัลฟาติฮะห์
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد. بسم الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأصحاب هذا القبور، اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب النار. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين، وارحمنا وارحم المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับส่งเสริมให้เรานี่มาเยี่ยมกูโบร์นบีบอกว่าฟะซูรูฮาฟะอินนะฮะตุซักกิรุกุมุลเมาต์พวกเจ้าเนี่ยจงเยี่ยมกูโบร์เพราะว่าการเยี่ยมกูโบร์เนี่ยทำให้พวกเจ้าเนี่ยนึกถึงความตายนะครับฉะนั้นเรามาที่นี่เนี่ยก็จงนึกถึงความตายนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ในการมาเยี่ยมกูโบร์คือการ ingat mati. Kita ingat kepada negeri akhirat, tempat kita nak pergi selama-lamanya. เดี๋ยวจะไปดูผู้ชายเขาเปิดให้เข้าไหมไปtengok tak นะครับถ้าให้เข้าเดี๋ยวเราผู้ชายเดี๋ยวเข้าทางนั้นนะครับผู้หญิงก็ อยู่อ่านดุอาในบริเวณนี้ก่อน แต่เดี๋ยวเราจะไปนะครับตรงโน้นนะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆเป็นมัสยิดจินนะครับแล้วก็มัสยิดชะญาเราะห์แล้วก็จะไปผ่านรอบมัสยิดฮารอมนะครับจะบอกประวัติศาสตร์ในรอบมัสยิดฮารอมอินชาอัลลอฮ์ ก็
Yang kayak beming pitu katuk.
Tak apa kata kau kita mau duduk kamar ke sini lepas tu. Okey dah. ก็ไม่ได้เปิดครับเขาปิดนะปิดการเปิดวันมาซูนี้
Sama.
ก็อ่านดูอะไรถ่ายรูปอะไรตรงนี้แค่สัก5 นาทีเดี๋ยวเราเดินไปจุดต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์ ฮะ นะครับถ้ามาดูด้านหน้านี้จะเห็นนะครับเป็นโบสถ์ดั้งเดิมนะครับในนั้นมีท่านหญิงไซดะกอดีญะห์นะครับฝังอยู่ที่ ด้านในประมาณการฝังขนาดนี้ มีรั้วด้านในนะครับ นั่นคือรั้วที่ฝังศพของท่านหญิงไซดะกอดีญะห์แล้วก็เป็นโบสถ์ดั้งเดิมโบสถ์มาดาดั้งเดิมนะครับ เวลามีคนตายก็จะเปิดฝากูโบร์นะครับแล้วก็จะฝัง แล้วก็จะปิดนะครับเป็นเวลาประมาณ แล้วก็รอให้ตัวแยกของ ที่ฝังเนี่ยนะครับอยู่แล้วก็ นะ แล้วก็ ได้สลาย
Baik. Ya, ya.